เดินมาเดินมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับเลย เก่งมากมา หวานจับได้เบอร์18นะ18
เห็นอยู่เลยนะ18นั่น
18โอ้โห กล่องยักษ์ อันนี้เก็บไว้ด้วยนี่เก็บไว้ด้วย อันนี้ใส่จมูกไปใส่จมูกไป เอาให้โต๊ะหน้าใบเนี่ย ต่อไป
อันนี้บางขอได้เปล่า
โต๊ะอาโต๊ะอา โต๊ะอา โอ้โหรางวัลพิเศษนี่น่ารักน่าลุ้นกันทุกอันเลยนะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เพราะกระป๋องอันเดียวพอ โต๊ะอาจับได้เบอร์29 29
กาแฟก็ได้วะ กูรู้ได้กูกินกาแฟซะก่อน
รอ29โอ้โหรถส้มด้วย
กูสาจ้องอยู่ตัว
ต่อไป ชาริฟครับ
กูสาจ้องอยู่เนี่ย
ชาริฟ มาชาริฟจับได้เบอร์36เอาเก็บไว้อย่าหาย36ของรอกกีบโอ้โห ลุกชุดใหญ่ มองกล้องด้วยดิต่อไป
อ๋อได้เหมือนกาแฟได้อาร์ติสรอกิฟ
วัน เขย่าเขย่าหน่อย แล้วก็อีกชุดนึงอยู่ไหนอ่ะไอ้นั่นอ่ะอยู่ใช่ป่ะ วันจับได้เบอร์5เบอร์5ประหยัดไฟ เบอร์5ประหยัดไฟได้เป็น ซองอีกแล้วเอาเลย นี่ไปด้วยนี่ไปด้วย หางบัตรไปด้วย ต่อไป ฮัทฮัทอัสฮัท มาแล้วนะ ฮัทฮัทมานี่เลยวัยรุ่นฝั่งขนูนนี่ วัยรุ่นฝั่งขนูน จับเลยจ้า วัยรุ่นฝั่งขนูนนะเนี่ย มาให้คุยเลย <laughs> เบอร์41 41โอ้โหได้สีชมพูไปเลยนะ ต่อไปโป๊ะเดะ โป๊ะเดะ โป๊ะเดะไม่มาส่งตัวแทนมา
หลานตอนละวันนี้หลานตอนละ
โป๊ะเดะของเราจับได้เบอร์49 49สูเบสได้หนักๆเลยนะก้อนหิน ไม่ <laughs> ใช่ต่อมา18เดียน่าโตซะ มาแล้วคนนี้ จับเลยมองกล้องด้วยนะกล้องอัดอยู่ตลอดเวลานี่ก็ต้องมีขาจะได้ไม่ต้องเมื่อยเนี่ย
อืม
เดียน่าได้เบอร์33นะฮะ เก็บไว้เบอร์33โอ้โหหนักๆมีอมลูกอมจนฟันผุแน่เลย ต่อไป19ฮันนะ ฮันนะต่อมาเลยฮะจากฝั่งขนุน ทันนะ โคอีแรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นโคอีแรงฝั่งนี้โคอีเตอร์ เบอร์51เบอร์51โอ้โหรับไปใหญ่ๆนะฮะ รับไปใหญ่ๆเอานี่ไปด้วย ต่อไป20ฮัสซาน
ฮัสซานฮัสซาน
อ๋อมาแล้ว ได้เบอร์อะไรใหญ่ๆเล็กๆก็มีคุณภาพเบอร์32 32โอ้โหนี่กินกับกาแฟอร่อยอีกแล้วนะฮะ ของคุณภาพทั้งนั้นเลยต่อมาฮามิดะต่อเลยนะฮะ โอ้โหได้มารุโจ้แล้วสารเล็งอยู่เนี่ย23เวิร์กพอยต์ฮะ ช่อง23ของชาลีฟโอ้โห หนักๆเลยนะฮะ ต่อไปยามีละ อ้าวอยู่ตรงนี้ ยามีละ ยามีละได้กับเบอร์7นะฮะอาจจะเป็นซองก็เป็นได้อ๋อไม่ใช่นะของซาบิกินกับกาแฟนะฮะ23ชาริฟนะโต๊ะลิฟก็ยามีละจับอีกแล้วนะน้อง ยามีละ48เก็บไว้เลย
เฮ้ยของต้องแหม่มไม่ออกเว้ย
48 เป็นซองหรือไม่
แหม่ม
อาจจะเป็นได้นะฮะ
ของต้องแหม่มไม่ออกเว้ย เออ
48 ใหญ่ๆเลยนะอ้าวอันนี้อะไรอ๋อนี่คู่กัน
ฮะ ขนม 5ห่อ
ต่อมาอัตฮาอัตฮา
ห่อเริ่มเลย
อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะฮะจะเป็นอะไร
พวกเด็กๆมันชอบกิน
โอ้โหรางวัลพิเศษน่ารักน่าลุ้นจริงเลยไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก นะ อัตฮาเบอร์3เลยอาจจะเป็นซองก็เป็นได้นี่หนักๆเลยนะของคนนี้ นี่ เอาไปเก็บตังค์ต่อนะฮะ เอาไปเก็บตังค์ต่อได้เช้ามากินโอริโอได้เครียดเราที่ต่อวาดรูปได้นะเอาไปเลยหนักๆเลยนะ มาพอยะ แฟนมังฮาเรานี่เองนะ หนักๆเลยนะเอาเบอร์4ไปอันหนึ่งเลยหนักๆเลย แล้วก็เบอร์24จริงๆด้วยนะ24ถ้าได้ของไม่เอาเปลี่ยน ขยาว ใครได้ของตัวเองแจ้งนะจ๊ะ ก็ยาได้เบอร์13แทนไปอาจจะเป็นซองไป นี่โอ้โหนี่คือเป็น ทุนนะฮะนี่เก็บนี่ไปด้วย เก็บหางบัตรไว้ด้วย16แต๋วนะฮะ26แต๋ว แต๋วไม่อยู่นะฮะ อาจจะหนักๆเลยนะฮะเดี๋ยวปีหน้า แต๋วได้เบอร์43 43ไม่มีเบอร์43หนักๆเลยนะฮะ
ได้ของมึงอะ
ส่วนมากจะเป็นของกินกับกาแฟทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ของซิรินน่ะ
ต่อไป โต๊ะจูแม่ครัวฮะ โต๊ะจูแม่ครัวของเราในวันนี้เชิญนะเชิญนะนิวาของเรา
40
โต๊ะจูได้เบอร์26นะฮะหนักๆอีกแล้ว26 26อยู่ไหนเอ่ย นี่อ่ะ26หนักๆกับกาแฟยามเช้าโอ้โห อันนี้ไปด้วย หนักๆกับกาแฟยามเช้านะฮะ ต่อไป ที่บ้านโต๊ะกระเทียมนะ วันเด็กนะฮะบ้านโต๊ะกระเทียมให้เป็นทรงความทรงจำเอาไว้นะฮะเราทำได้นะครับ น้องๆหนูๆก็มีรอยยิ้มนะฮะ เบอร์2นะฮะเบอร์2เบอร์2หนักๆอีกแล้วกับกาแฟยามเช้านะเอานี่ไปด้วย กาแฟยามเช้า ต่อไปรอหน้ารอฮันนา รอฮันนามาแวว รอฮันนา ถ้าได้ของตัวเองแจ้งด่วนเลยนะฮะ40เบอร์40โอ้โหหนักๆเลยฮะตอนนี้ หนักๆนะบอกแล้ว บอกเลยหนักๆแน่รอฮันนี่ต่อมาเลย
จะได้รอดแล้ว
ใครเล็งอันไหนไว้น่าจะผิดหวังนะฮะ ใครเล็งอันไหนไว้ รอฮันนี่ได้เบอร์22นะฮะ หนักๆอีกแล้วนะฮะลวดลายสดใสสวยงาม ต่อไป เตซา เตซาอยู่ด้านหน้านี่เอง
เตะ
เดี๋ยวไปจับไป
เตะไป
ได้เบอร์อะไรหางบัตรเก็บไว้ด้วยนะ เบอร์47นะฮะหนักๆเลยนะฮะ หนักๆเลยเต้ เก็บใบไว้ด้วยนะเดี๋ยวหล่นต่อไป
ตัวบอมี
ป้านึกป้านึก
ลูกโป่งมีป่ะ
ป้านึกอยู่ไหนเอ่ย
นึกใครจะไปนึก หวาน
ป้านึกของเรา
หวานดูลูกโป่งให้นานใบดิ หวานไปแล้ว
ตัวเงียมตัวเงียม
ต้องเงียบจับด้วยนะไอ้นี่จัสมิน
จับหอยป้า
ไปดูลูกโป่งข้างในให้
เอามา
ใบนึง เอามาเอานั่น มา มาเนี่ย
นะ
กลับมาเบอร์อะไรถือไว้เลยเดี๋ยวไปให้
14
14 14หนักหนักเลยฮะ หนักหนักจากกาแฟยามเช้านะ
ให้ป้าด้วย
มูฮัมหมัด
เก็บท้ายบัตรไว้มีรางวัลอีก
ป้า
เป็นคนสอนหรือไม่นึกมึง
มูฮัมหมัด
ของขนมของชาริฟมาเดี๋ยวจะเก็บเบอร์ไปด้วย
มูฮัมหมัด ได้เบอร์28นะ28ได้ซองนะครับ